สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องนะครับหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับก่อนจะไปดูในชุดสรุปนะครับมาทบทวนในสูตรกันก่อนนะเผื่อบางท่านพลาดในคลิปไหนสูตรไหนไปนะฮะเอาสูตรไหนที่ไม่เข้าก็ไม่ใช้นะครับสูตรไหนที่มันเข้าก็ใช้นะครับโดยเฉพาะในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวเลยนะครับเข้ามา3งวดติด3วันติดติด3งวดติดติดนะฮะก็มาดูในวันที่6แล้วกันนะครับจะได้ในเลขไหนนะครับในแต่ละสูตรนะครับเอาสูตรแรกกันเลยนะฮะสูตรแรกก็จะเป็นในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะฮะเลขวิ่งตัวเดียวนี่แหละนะฮะ ก็ถ้ามันเข้านี่มันเข้าต่อเนื่องนะครับ แต่มันเต็มที่มัน3งวดแล้วไม่รู้ว่าจะเข้าอีกไหมนะครับแต่ก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันถ้าไม่มา6ก็เป็น5หรือ7นะครับเนาะอ่ะล่าสุดก็เลขวิ่งตัวเดียวนะครับให้ไปที่ใน6นะครับวิ่ง6ตัวเดียวแข็งๆนะครับต่อไปก็จะเป็นในสูตร21นะครับซึ่งในสูตร21นี่ในงวดที่แล้ว สูตร21ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับไม่เข้าแต่ใกล้เคียงนะฮะ อ่ะนี่4 1 1 4 1 5เนาะ ล่าสุดนะครับก็หลัก10นะครับ0กับ1หลักหน่วย9 0 1 2จับคู่ก็จะเป็นในที่ใน09 09 0 0 0 1 0 2 1 9 1 0 1 1 1 2นะฮะอันนี้ก็จะเป็นในสูตรนะครับในสูตร21นะครับต่อไปก็จะเป็นในสูตร22นะครับ สูตร22นี่ในงวดที่แล้วก็หลุดเนาะ แต่ก็ยังมี1นะ1ยังมาในหลัก10นะครับซึ่งก็มาดูในงวดล่าสุดกันเลยนะครับเนาะก็สูตรนี้ก็เอาผลในงวดที่แล้วเนาะ สูตร22นะครับ92 59 15มาดูในงวดล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นนะครับในที่ในนะครับ เอางวดที่แล้ว9 2 5 9 1 5 9 2 5 9 1 5อ่ะก็คือนะครับเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนนะครับคูณ9หมื่นคูณ ด้วย8นะหมื่นคูณด้วย9นะครับแล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่3 98เป็น72เนาะ92เป็น18 53เป็น15จับบวกกันก็จะได้5นะครับ เพิ่มแต้มไปเนาะสูตรบอกเพิ่มแต้ม แล้วก็ในที่ในหลักหน่วยนี้เราจะนำในหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่3พันคูณ7นะฮะแล้วก็หน่วยคูณ8 93เป็น27นะครับ57เป็น35เนาะ58 40 7บวกกันกับ5เป็น12นะครับก็ลดแต้ม2109เหมือนในงวดที่แล้วเลยนะครับหลัก10ก็จะเป็น5กับ6นะฮะหลักหน่วยเป็น2109นะครับสำหรับในสูตร22เนาะ ก็เมื่อที่เราหลุดทั้ง2สูตรเลยเนาะสูตร21แล้วก็22เนี่ยเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะนะครับสูตรนะสลับปรับปรุงกันไปครับ เข้าหลายเดียวนะครับเข้าสีวานะครับ <laughs> นี่แหละนะครับก็จับคู่นะครับก็จะได้นะครับในที่ใน5 2 5 1 5 0 5 9 6 2 6 1 6 0 6 9นะครับอันนี้ก็จะเป็นในสูตร2ตัวนะครับ ซึ่งในสูตรเลขเด่นก็ ไม่ใช้เนาะมันไม่เข้านะครับก็มาเอาสูตร2 3นะครับสูตร2 3สูตร2 3งวดที่แล้วเข้า15นะครับ วันนี้ก็จะเป็นในที่ใน9 9 9 9 0 0 9 0 0 1 1 9 1 0 2 9 2 0นะครับ นี่แหละ เผื่อบางท่านอาจจะนำไปนะครับเปรียบเทียบกันกับในชุดสรุปนะเพราะว่าชุดสรุปนี่ก็เป็นคนละสูตรกันอีกนะครับสูตรมีหลังบ้านมีเยอะอยู่นะครับสูตรหลังบ้านมีที่ยังไม่ได้ลงให้ก็มีเยอะนะฮะที่ลงให้ก็เป็นบางส่วนนะครับสำหรับในสูตรเนาะหลายสูตรนะครับเนาะยังไงก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันแล้วกันนะครับยังไงใครถ้าไม่รู้ว่าจะเอาสูตรไหนไปดูในชุดสรุปกันได้เลยงวดที่แล้วใครไม่ถูกงวดนี้ก็ขอให้ถูกโชคดีกันทั่วหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาวนะครับทุกท่านกันเลยเนาะก็หลังจากที่ได้ดูนะครับสูตรก่อนหน้านี้กันไปแล้วนะครับสูตรก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับงวดที่แล้วเนาะบางท่านก็นำที่เลขที่ผมฝันไปซื้อนะฮะก็ถูก3ตัวเนาะก็ยินดีด้วยนะครับเนาะก็เลขฝันนะครับเนาะนั่นแหละนะครับเป็นพศเนาะ เป็น519เนาะบางท่านก็นำไปซื้อนะครับเนาะก็ถูก3ตัวกันไปนะครับเนาะนั่นแหละนะครับเนาะวันนี้ก็มาดูแล้วกันนะว่าจะเข้าไหมนะครับซึ่งก็งวดที่แล้วก็มีเด่น9เนาะนะครับแต่ผมไม่ได้ชอบ9เนาะในงวดที่แล้วผมชอบ6เนาะ นะฮะเนาะ โอเคนะครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะกดติดตามกระดิ่งอยู่แล้วนะครับในคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือใครอยากจะตามเลขฝันก็นำไปจับก็ได้นะครับเนาะนะฮะเลขฝันในงวดที่แล้วนะครับมาดูในวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับในที่ในลาวพัฒนาเนาะ โอเคนะครับแล้วก็วันที่ ลาว วันนี้นี่วันที่6นะครับวันที่6มีนานะครับก็จะให้ไปนี่ก็คือจะเป็นในที่ใน6 1นะครับ6 1 9ตามจุดก็สีมาแหละนะครับเนาะ6นะครับเนาะ ขอให้มี6นะขอให้มี1แล้วก็9แล้วกันนะครับเนาะ แต่จริงๆก็ชอบ0นะครับเนาะนี่แหละนะครับเนาะ ส่วนในตัวเจาะวันนี้ก็จะเป็นในที่ใน6 1 6 0 62 69 63แล้วก็จะเป็นในที่ใน65นะครับสำหรับในเด่น6เนาะ ก็ขอให้6มาแล้วกันนะถ้ามาก็ขอให้มีอยู่ใน6คู่นี้นะฮะหรือใครชอบ6คู่นี้ก็อาจจะซื้อไป6คู่ก็ได้คนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจับไปหลายตัวนะครับเนาะต่อไปนะครับก็จะเป็นในเด่น1นะครับก็จะเป็นในที่ใน1 5 1 7 1 9 1 2 1 4แล้วก็จะเป็นในที่ใน18นะครับสลับในเด่น1นะฮะเนาะ ก็ขอให้มาแล้วกันนะครับ1กับ6เนาะในชุดเด่นนะครับส่วนในตัวกัน ก็จะเป็นในที่ในนะครับ95อาจจะออกตัวเดิมก็ได้นะครับใช่ว่าไม่เคยออกตัวเดิมนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็น95หรือเปล่าที่เคยออกต่อกันงวด2งวดหรือ3งวดนี่แหละนะครับเนาะ แล้วก็97ออกดูได้97นะครับแล้วก็0 2 0 5 0 7นะครับ หรือบางท่านชอบตัวกันนะก็อาจจะซื้อไปนะครับนี่แหละชุดนี้ก็ได้นะครับเนาะ ส่วน3ตัวก็จะเป็นในที่ใน1 1 6 1นะครับ4 0 5แล้วก็9 6 3นะครับสลับใน3ตัว3ชุด ส่วนในอีกชุดหนึ่งนะฮะก็จะเป็นในที่ใน0 5 1 1 7 0นะครับแล้วก็162เนาะ3ตัว3ชุดนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับ3ตัวแตกเลยแล้วกันนะครับเนาะเผื่อใครอยากจะตามเลขฝันในงวดที่แล้วนะครับวันเกิดหลวงปู่นี่ก็18เนาะที่18เดือน อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับแต่พศ 2436ท่านมรณะนะครับ วันที่2เนาะ เดือนเมษายนนี่แหละนะครับพศ2519นี่แหละใครเผื่อท่านไหนอยากจะลองตามวันที่แล้วก็มา519แล้วเนาะนะครับรอบนี้ก็อาจจะขยับขึ้นไปข้างบนเป็น436หรือเปล่านะครับหรือจะเป็นตัวอื่นนะครับหรืออาจจะไม่มาเลยก็เป็นได้นะครับก็อันนี้เป็นเลขฝันเนาะจากในงวดที่แล้วนะครับฝันว่านะครับ ฝันว่าได้ไปวัดแห่งนี้แหละนะครับแต่ไม่ได้ฝันเกี่ยวกับหลวงปู่หรอกนะครับเนาะแต่ก็เป็นหลวงปู่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะของหมู่บ้านนะครับก็เลยนะครับไปดูเนาะเนี่ยเลขพศนะครับแต่ไม่ได้ฝันเห็นพระแต่ฝันเห็นวัดนะครับฝันเห็นวัดจัดงานใหญ่ฝันมา6 5 6รอบติดแล้วนะครับเนาะแต่ไม่ได้ฝันติดต่อกันนะครับก็เว้นอาทิตย์2อาทิตย์เนาะค่อยฝันนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะผิดพลาดประการใดนะครับในคลิปนี้หรือว่าจะได้เอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ